สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ ไร่ชิดหมอกภูทับเบิกนะครับ วันนี้อากาศประมาณ แปดถึงสิบ องศานะครับ หมอกเยอะมาก เรามานอนเต็นท์โดมตรงนี้นะครับ วันนี้เรามานอนเต็นท์โดมตรงนี้ อากาศเย็นมาก หมอกเยอะทั้งวันครับ ตั้งแต่ตื่นมา ตอนนี้ประมาณ สี่ห้าโมงเช้านะครับ ยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลย อันนี้ก็ ไม่แน่ใจ ดอกอะไร โอ้ นี่เหมือนแม่คะนิ้งเลยนะครับเนี่ย น้ำค้างเกาะหมดเลยทุกต้น นี่นี่ นี่เดี๋ยวผมให้ดู กล้องมันโฟกัส นี่นี่นี่ครับ นี่นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่ โอ้ย เป็นแม่คะนิ้งเลยครับเนี่ย สวยมาก วิวที่เนี่ยโคตรสวย ที่เนี่ยบรรยากาศให้สิบเต็มสิบครับ แล้วก็เจ้าของเจ้าของเต็นท์ก็ ใจดีครับ บริการดี ค่าที่พักเต็นท์ก็ วันธรรมดา หนึ่งพันสองร้อย บาท พร้อมอาหารเช้าครับ แล้วก็จะมีเต็นท์โดมตรงนี้อีกที่หนึ่ง อันนี้จะอยู่ข้างบนมา จากที่ผมพักนะครับ ผม ผมจะพักไร่ชิดหมอก อยู่ติดๆกันนี่ก็ไร่ละอองหมอก ตรงนี้ก็สวยครับ วันนี้ หมอกเยอะตั้งแต่เช้าเลย ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพา ไปดูไร่สตรอเบอรี่กันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่พักอีกที่หนึ่ง โอ้ ตรงนี้มีให้กางเต็นท์ด้วยครับ เป็นลานกางเต็นท์ ใครมาแถวนี้วิว วิวดี เอ๊ะ ตรงจริงๆ ตรงนี้มันเป็น มันเป็นสวนดอกไม้นะเนี่ยแม่
อืมแล้วตอนนั้นที่ว่าหมอกลงจะจัดแล้วมันตายไง
แห้งหมดละ อืม โอ้ดูหมอก
มันลงจัดไง
โอ้ ตรงนี้มีสวนดอกไม้เล็กๆ
เข้าเนี้ยบ่อย
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยบ้านพักตรงนี้ก็สวย นี่ให้ทุกคนดูเห็นไหมครับ มันเป็น ใยแมงมุม ใยแมงมุมแม่คะนิ้ง น้ำค้างลงครับ โอ้ ดูหมอกสิ โอ้ ขาพลิก กองสั่นนิดหน่อย
แต่ว่าเขาเดินไปถึงตรงนู้นแล้ว แต่ว่าเขาไม่กล้าขึ้นไป เหมือนมันสุดขอบโลกแล้วอะ
ทำไม โอ้ดูหมอก
เรารถมาดีแบบเว้ย ไปไหน
เดินเล่นเถอะ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องอาบน้ำก่อนก่อนไปต้องเดินเหยียบที่ขนาดนี้
วันนี้มากันสี่คนนะครับ สองเต็นท์
เนี่ย
เออลูกลูกลูกนี่นี่เก็บเลยเก็บกินได้เนี่ย
ไหนไหน
เห็นไหม
ไหนไหน
เขาไม่ได้ฉีดยาอย่างนี้
ไหนเด็ดนี่
เนี่ย
เด็ดขึ้นมา
เขาไม่ได้ฉีดยา
ไหน ว้า
อย่างนี้ปลอดภัย
ยังมีให้หลงเหลืออีก
ไม่ได้ฉีดยา
เอ้ากินได้นะนะ
ได้ไงได้เลยกินได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดยาอย่างนี้
ตรงนี้มันเหมือนเป็นไร่สตรอเบอรี่เก่า
ไปข้างใน ไม่ใช่คนเขามาเก็บแล้วหรือเนี่ย นี่รอยคนเดินเนี่ย
กำลังหาสตรอเบอรี่กันนะครับ ลูกน้อยๆ มันเป็นมันเคยเป็น ไร่สตรอเบอรี่เก่า ที่เขาไม่ทำกันแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมี มันยังมีต้น นี่ไง ต้นสตรอเบอรี่ ไหน
ข้างในนั่นน่ะ
เข้าไปเอาดิ อ๋อนั่นมันลูกเล็กมั้ง
นะ
อ๋อข้างในนู้น
เออ
นี่นี่นี่ผมเจอลูก นี่เห็นไหมครับ
นี่ดอกดอกดีว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดู โอ้ย
มันไล่เขาสิ น่ะเขามาเดินเก็บ
นี่เพื่อนๆ
ไป
อ๋อ ข้างบนเนี่ยตอนขับรถลงมาเห็นเป็นไร่สตรอเบอรี่อยู่ครับ โอ้ อ๋อมันจะสูงตรงเนินนู้นไง อืมข้างหน้า อืม เป็นไร่สตรอเบอรี่ของชาวเขาที่นี่ครับ วิวโคตรดีอ่ะผมบอกได้ มาภูทับเบิกรอบนี้ไม่ผิดหวัง อากาศเย็นมากด้วย นี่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 ทุกคน
นิ้วต้องถามน้อง
นี่ สวยมากแต่เขาล้อมตะข่ายไว้
ไม่ใหญ่อ่ะเนี่ย
เด็ดได้ปะ
แดงเบลอเลย
เด็ดได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เขาไม่อยู่อ่ะ
เนี่ยลูก
นี่ครับ
จะถ่ายรูปยังไงได้
มันจะกรอบ
ไร่สตรอเบอรี่
นี่ถ่ายเอากล้องไว้ตรงนี้แม่
แต่เจ้าของไม่อยู่
อันนั้นเขาเขาเขาเป็นอะไรไม่รู้
<laughs> เจอกระหล่ำปีครับ นะ โอ้
เก็บมา
เฮ้ยสวยอ่ะหนู
เก็บ แต่เอาไม่
อืม
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ได้ว่าบอยบอยน่าจะมีหนอนมาบอย
เอ้ามันธรรมชาติ
แต่ไม่ใช่หนอนหรอก
เดี๋ยวเราเดินกลับที่พักกันนะครับเพราะว่า ข้างบนที่เราเดินมาเมื่อกี้เนี่ย ไร่สตรอเบอรี่เจ้าของเขาไม่อยู่ แล้วเขาล้อม เขาล้อมตะข่ายไว้ไม่ให้คนเข้าไป ยุ่งนะครับ เขาน่าจะยังไม่ให้คนเก็บ เดี๋ยวเรากลับที่พักแล้วก็ ขับรถขึ้นไปข้างบน ไปดู น่าจะมีสวนอื่น ให้เก็บอยู่นะครับ ถึงแล้วครับทุกคน สวนสตรอเบอรี่ไร่น้องออนนะครับ ก็ ถ้าเข้ามาชมสวนก็คนละยี่สิบบาทนะครับแต่ถ้ามาเก็บสตรอเบอรี่ ไม่เสียครับ แต่จะเสียค่า เก็บสตรอเบอรี่ กิโลละสี่ร้อยครับ เดี๋ยว มาเก็บสตรอเบอรี่กันครับ หมอกตึม
บอยเอาถังมาเก็บสตรอเบอรี่อ่ะ
โอเค หมอกเยอะมาก หนาวครับตอนเนี้ย นี่นี่บ่ายโมงแล้วนะ โอ้นี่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 วันนี้ลูกใหญ่ โอ้โห ลูกใหญ่ครับ ว่าแต่ลูกใหญ่มันยังขาวอยู่เลย ได้ลูกนี้ได้ลูกนี้ นี่ ลูกใหญ่เหรอว้าว นี่ โอ้โห
เอาเก็บมันห้อยๆอ่ะมันจะได้
โอ้ยลูกใหญ่มาก
นิ้วนะ ลูกใหญ่นะ
โอ้ โอ้ยลูกใหญ่มากเลย
ระวังช้ำนะ ไปเก็บเพิ่มนะ
อย่างเงี้ยดีเพราะว่าถ้าเกิดมันมันแดงเยอะอะ
อุ้ย
ป้าป้า
เฮ้ยมันยัง
ก็ใช่ไงสีงั้นเอาเปล่า
มันยังไม่แดงเลย
เอาเลย จอฉันมาเลน
เออเออ
ไม่เอาหนูขอ
อันนี้มันเลนของฉัน
หนูขอ
หนูเก็บไปได้
ขอ
ก็แห้งขอบไปไหนแล้วลูก
เออ
ใจ
นี่
ได้ไหม
แดง สวยทุกลูกครับ
นี่บอย
ฮะ
รองเท้าหนูมันไม่มาขนาด
นี่ แต่ว่ามันไม่แดงอืมมันไม่แดงลูกใหญ่ๆไม่แดง
เนี่ย
อืมลูกใหญ่มากเลยแต่มันไม่
ไม่แดง
โอ
แดงอ่ะ
้
ไหน ไหนโชว์หน่อยแล้ว
ได้ป้าอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ
ได้อยู่นะ
มันเจ็บเหรอ
มันอมเหลืองอมแดงนะเต็มเลย ถ้าแดงเลยมันก็ไม่มีลูกใหญ่
ได้ได้ โอ้นี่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  โอ้ ลูกเบลเริ่ม
ไหนแดงไหม
แดงครึ่งหนึ่ง
ถ้าแดงได้ได้มันอม
แต่ก็ได้อยู่ พรุ่งนี้ก็น่าจะแดง
นะตรงนี้นะ
ไง ลูกแกะ
ได้ไหมได้ไหม
แดงยังไงลูกใหญ่อะ
นี่ยาว
โอ้หมอกมาแล้ว นี่เราเหมาสวนเขาใช่ไหมเนี่ย
นะมันไม่เห็นน่ะหรอก
นู่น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 ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมิ้ว นู่นนู่นเป็นพุ่มเลย
นี่เหรอ
เออ เอออันนี้อันนี้ได้อยู่
เอานิ้วเราไม่เอาไม่เอาเนี่ย นิ้ว
โอ้ยแม่ดูมันขาวไปของแม่
อืมถ้าขาวไม่เอา ไอ้เหรอ
รองเท้าหนูไม่มีความมั่น
อืม โอ้ใส่ดูดิได้เยอะยัง โอ้
ลูกก็เริ่มเลย นี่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 
อืม อืมลูกเป็นเริ่ม สองลูกคู่เลย โอ้ สวยมาก ฮะ โอ้
ป่าตรงอ่ะ
ลูกใหญ่มาก
จะเห็น
เออนู่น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 ลูกใหญ่แต่ว่ามันมันไม่ค่อยแดง
บอส
ก็ลูกที่ไอ้มิ้วบอกเมื่อกี้
โอ้
แม่ดู
ลูกมันเริ่มเลยอะ
โอ้โห
สามนิ้วอะ
แดงป่ะ
แดง
โอ้เจอแล้ว โอ้ลูกมันเริ่มเลย โอ้โหอันนี้ลูกใหญ่มาก นี่ สามนิ้วนะ มันเริ่มเลยครับ แต่ว่ามันอมขาวอะดิ แต่พรุ่งนี้ก็แดง แดงไหม โอ้ก็แดงอยู่ มันเริ่มเลย
บอกแล้วว่าฝั่งเนี้ยมันแดงเยอะ
โอ้ ไหนดูดิ ว้าว นี่ ว้าว สดๆจากไร่ นี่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 โอ้มีแดงแป๊ด โอ้อันนี้พร้อมกินได้เลยครับ แต่ลูกเล็กดูดูเทียบขนาด พ่อกับลูกนะ นี่นี่นี่ เจออีกแล้วครับ อืม ของเขาสดจริงนะ ว้าวนี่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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สามลูกติดกันเลย เดี๋ยว เลือกลูกที่มันแดงที่สุดนะ ลูกใหญ่หน่อยนี่ นี่น่ากิน น่ากินครับ นี่นี่ ลูกเล็กหน่อยแต่ว่ากินได้เลยนะ โชว์นี่ โอ้วิลูกใหญ่มาก ไหนไหนไหนดูข้างหลังดิ ด้านหลัง อ๋อขาวหน่อยนึงเอาเลย
หนูบอกแล้ว
ว้าวโอ้น่าจะลูกใหญ่สุดเลยนะเนี่ย ดูดิ
ใช่
โอ้ยสี่นิ้วเลยนะ ดูดิ มันเริ่มเทิมเลย ปะ นี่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 เจออีกแล้ว เจออีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเรากินได้เลยลูก
สวยอ่ะ
นี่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 เจออีกแล้ว โอ้อยู่
มันแอบอยู่
มันแอบอยู่แต่ลูกเล็กนะ นี่
ลูกเล็กแต่ว่ามันกินได้เลย
แดงช่ำเลย อย่างเงี้ยหวานแน่นอนแดงๆเงี้ยแล้ว นี่เสร็จแล้วนะครับ โอ้ น่าจะเกินกิโล ขาวปนแดงโอ้แต่ลูกใหญ่มากดูดูดู นะโอ้ลูกเป็นเริ่มเลยดูดิ
นี่
ใหญ่จริง โอเคปะเดี๋ยวเราไปรวมดูกัน เกินกิโลหรือเปล่าดูแล้วน่าจะเกินครับ สดๆจากไร่ สรุป ได้มาโลครึ่งครับ ลูกใหญ่ เยอะมาก แล้วก็ น้องเขาแถม น่าจะเป็นบ๊วย คุ้มครับเพราะว่าลูกใหญ่ โอเค เดี๋ยวเรากลับที่พักกันนะครับ